สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยหน่อยนะ เราก็จะมาทำวิดีโอที่เอ่อเกี่ยวกับซื้อมาใช้แล้วก็ไม่ชอบเลยนะคะ ก็นะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ คือว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้จะเล่าให้ฟัง ก็คือว่าเราจะไปเอ่อเรียนตัดต่อวิดีโอแล้วแบบมันจะต้องมีโครงการที่จะแบบไปนั่งตัดต่อวิดีโอ แล้วทีนี้เราก็ไม่มีวิดีโอที่จะไปนั่งเรียนใช่ปะเราก็เลยเออไม่รู้จะทำอะไรให้ทุกคนดูนะคะ เราก็เลยเออทำวิดีโอนี้ให้ทุกคนดูดีกว่า ไม่ได้ทำมาแบบ เป็นน่าจะเป็นปีหรือไม่ก็สองปีประมาณนั้นเนาะโอเค ก็เป็นของที่เราได้มาแล้วก็ซื้อใช้เองแล้วก็พี่สาวให้อะไรเงี้ยแล้วใช้แล้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะโอเค เดี๋ยวมาเริ่มเลยสิ่งที่เราซื้ออ่ะอันแรกเลยที่แบบ ซื้อใช้เองที่ไม่ชอบนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นที่เช็ดเครื่องสำอางของ โอ ดี บี โอ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นทิชชู่เช็ดเครื่องสำอางแหละนะ เราว่ามันมันเช็ดไม่ค่อยเกลี้ยงเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มันเปิดออกมามันก็ใช้ง่ายนะนะแพ็คกงแพ็กเกจน่าดีหมดเลยนะคะ ก็เนี่ยพอดึงออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะ จึ๊บนะที่เราไม่ชอบนะก็คือว่ามันแผ่นเล็ก แผ่นเล็กแล้วก็บาง แล้วเวลาเช็ดก็ไม่รู้สึกว่ามันสะอาด แล้วก็ ไม่ไม่รู้สิบอกไม่ถูกรู้แต่ว่าเออมันเช็ดแล้วมันไม่สะอาด มันต้องเช็ดหลายรอบกว่ามันจะสะอาดนะคะ โอเค ก็ซื้อมาสองอันนะ ก็ คงไม่ซื้อใช้ต่อนะ อันนี้ผ่านไปกับที่เช็ดเครื่องสำอาง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสเปรย์น้ำแร่ของ ซี เอ นะคะ ตัวนี้นะก็คือ มันยังไงอะเวลาฉีดแล้วมันแบบว่า มันเป็นเม็ดๆก้อนๆใหญ่ๆไม่ชอบนะ ก็เลย ซื้อมานานแล้วล่ะ แต่ว่าพยายามใช้ให้หมดนะ เนี่ยดูดิ ก็ไม่ซื้อใช้ต่อเพราะว่าไม่ชอบ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นที่เช็ดทิชชู่เช็ดเครื่องสำอางเหมือนกัน ตัวนี้เป็นของโบทานิกนะคะ ก็ เป็นทิชชู่เปียกแหละเอาไว้เช็ดเครื่องสำอางเนาะ แต่ว่าเราไม่ชอบเพราะว่ามันไม่ชอบกลิ่น แล้วก็เช็ดแล้วแบบน้ำมันน้อยเกินไป แล้วก็เช็ดแล้วไม่ค่อยสะอาดอะเช็ดหลายแผ่นมันก็เหมือนกับเครื่องสำอางมันไม่หลุดลอยออกมานะคะ แต่เวลาเราเช็ดตัวนี้เราไม่ได้เช็ดแค่อันเดียวนะ วิธีการขั้นตอนในการเช็ดเครื่องสำอางของเราแบบหลายขั้นตอนบางทีเราใช้กระดาษทิชชู่ก่อน ทิชชู่ตัวเนี้ยทิชชู่ทิชชู่เปียกนะคะ เช็ดออกแล้วก็เอาแบบครีมเช็ดอีกทีนึงบางทีก็เอาแบบ น้ำ ที่เช็ดเครื่องสำอางสูตรน้ำนะคะ คือสามขั้นตอนนะเอากระดาษเช็ดเหมือนกับขั้นตอนแรกก่อน แล้วก็เอาครีมนวดนวดนวดสำลีเช็ด แล้วก็เอาที่เช็ดแบบน้ำเช็ดอีกทีนึง ซึ่งหลายขั้นตอนเพราะว่ากลัวเป็นสิว นี่ขนาดรักษาแบบรักษาหน้าอย่างดียังมีสิวอุดตันขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าเราลอกสิวเสี้ยนอะเป็นเป็นวิธีการที่ดีนะนะโอเค ต่อมาสิ่งที่ ใช้แล้วไม่ชอบก็จะเป็นอันนี้ที่ร้านบูธเหมือนกันเป็น eye makeup นะคะ ก็เป็นที่เช็ดเครื่องสำอางนั่นแหละ ของมันจะเป็นเนื้อเจล ตัวนี้เป็นเขาทำจากแตงกวาเนาะ แล้ว เขาออกแบบมาสำหรับเช็ดตา ซึ่งเราไม่ชอบเพราะว่ามันเช็ดแล้วมันไม่หลุดน่ะ แต่ว่าพยายามใช้จนเหลือครึ่งหนึ่งเพราะว่าเอามานวดนวดหน้าแล้วก็เอาสำลีเช็ดอีกทีหนึ่งเพราะว่าเช็ดตามันไม่ออกเลยนะ ก็ไม่รู้จะทำออกมาทำไม <laughs> เช็ดแล้วมันไม่ออก คงจะเป็นเพราะว่าเราใช้แบบว่าที่เช็ดเครื่องสำอางที่มันกันน้ำไงมันเลยไม่ค่อยออก ที่ลอกสิวเซียนนะคะ ตัวนี้นะ ก็ใช้จนเหลือแผ่นเดียวอันเดียว <laughs> ในกล่องจะมีสิบแผ่นนะคะ ก็คือเราใช้แล้วมันไม่หลุดออกมาเลยอะเป็นบีลอฟอะไรนี่แหละนะคะ ก็เราทำเสร็จก็ยังแบบ รู้สึกว่ามันไม่หลุดไงเราก็เอาแบบว่าที่กดสิวกดอีกทีนึงคือสิวเซียนหลุดออกมาเลย แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยทำยังไงก็ไม่หลุดนะ ก็ไม่รู้สิคงไม่ซื้อใช้ต่อยี่ห้อนี้ไม่ชอบ ต่อมาก็จะเป็นรองพื้นของ ซี เอ รองรองพื้นสูตรน้ำนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่แบบเขย่าก่อนใช้นะ เรามีความรู้สึกว่าตัวนี้มันไม่ได้แบบเหมาะกับสภาพผิวเรา มันคงจะเหมาะกับ น้องๆวัยเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ย หรือว่าคนที่ผิวดีอยู่แล้วนะคะ มันไม่ค่อยปกปิดแล้วก็ไม่ค่อยติดหน้าเลย <laughs> คือคุณภาพแบบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็อีกอันนึงที่ไม่ชอบเลยนะคะ ก็จะเป็น อายแชโดว์ของ Wet and Wild ตัวเนี้ยนะ ก็เห็นคนอื่นชอบหลายคนแต่ตัวฉันไม่ชอบอะก็คือแบบแพ็กเกจมันก็สมราคาก้องแก๊งนะคะ <laughs> ก็หลุดนะ ใช้ไม่กี่ครั้ง แล้วก็เวลาใช้อะเนื้อมันไม่ค่อยดีนะ เราว่านะ ก็คือแบบ รู้สิเนื้อแบบเวลาใช้ร่วงลงมาใต้ตาแล้วก็ไม่ค่อยทนด้วย ไม่ชอบนะ ไม่ชอบ <laughs> ก็เห็นน้องๆหลายคนชอบราคามันถูกนะคะ โอเค อันต่อมาก็จะเป็น คูชชั่นนะของตัวนี้เป็นของมิชา คูชชั่นมิชา ตัวนี้เป็นแซลลี่เนาะ มันจะเป็นตลับน่ารักอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ได้ได้มาฟรีเขาให้มานะคะ แล้วก็ มีพับให้มี refill ให้อะไรอย่างงี้เนาะ คือที่เราไม่ชอบเพราะว่ามันมันไม่ได้เหมาะกับอากาศบ้านเรานะ มันเป็น คูชชั่นแบบมอย moisture อะ magic cushion moisture ซึ่งเรามีความรู้สึกว่ามันมันไม่เข้ากับอากาศบ้านเรา แล้วก็มันร้อนมันชุ่มชื้นเกิน มันบำรุงเกิน แล้วก็มันขาวลอยใช้แล้วแบบขาวอะขาวแบบเกินอะไม่ไม่ได้เหมาะกับผิวเราอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ชอบ แล้วที่สำคัญคือเราเป็นสิวง่ายพอใช้อะไรแบบมันมากๆนี่สิวมาเลย โอเค ก็ผ่านไป ตัวต่อมาก็จะเป็นแป้ง mac Mineral นะคะ Mineral Mac ตัวนี้แหละนะ เห็นหลายคนชอบแต่เราไม่ชอบ จริงๆตัวเนี้ยเราเคยซื้อใช้แล้วก่อนหน้านั้น ใช้ ฮัลโหล มาต่อกันดีกว่านะคะ ก็คือทำวิดีโอทีไรก็จะมีโทรศัพท์เข้ามาทุกที จริงๆแล้วควรจะตั้งค่าแบบว่าโหมดโหมดแบบเครื่องบินเลยนะ จะได้ไม่มีใครแบบโทรมารบกวนเนาะ โอเค ก็มาต่อกันที่เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว ก็อันต่อมาที่เราไม่ชอบนะคะ จะเป็นโทนเนอร์กระชับรูขุมขนของนีเวีย ตัวนี้เราว่ามันโฆษณาเยอะเกิน โอเวอร์อะแต่ใช้แล้วมันไม่ได้ผล แต่ตัวที่เป็นที่เช็ดเครื่องสำอางสูตรน้ำของเขาว่าดีนะ แต่ตัวนี้เราไม่ชอบเลย ตัวนี้เป็นโทนเนอร์หลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ เป็นตัวกระชับรูขุมขนเราใช้แล้วเราไม่รู้สึกว่าแบบเหมือนกับมันไม่กระชับรูขุมขน แล้วก็ไม่ได้ป้องกันสิวแบบจริงๆ มันเหมือนกับการป้องกันสิวแบบว่าที่ปลายเหตุมากกว่า ถ้าจะรักษาสิวแบบป้องกันไม่ให้เกิดสิวเลยก็คือรักษาตั้งแต่การเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางออกให้สะอาดจริงๆ แล้วค่อยตัวนี้ไม่ต้องซื้อใช้ก็ได้นะสำหรับเราแล้วนะ แต่ถ้าใครแบบเงินเหลือเยอะอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่า อืมมันมีความรู้สึกสะอาดมากๆอะไรเงี้ยใช้หลังจากล้างหน้าอะไรเงี้ยก็ซื้อใช้ได้แต่สำหรับเราคงจะไม่ซื้อใช้ต่อนะคะ ก็ไม่ไม่ทำประโยชน์เลย แล้วก็เอ๊ะเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดเรื่องนี้ให้จบเลยเนาะเป็นแป้ง mac มิเนอรัลเราจะเล่าให้ฟังว่าเราเคยซื้อมาก่อนหน้านั้นก็เอ่อ เป็นแป้งที่เราพยายามใช้จนหมดเนื่องจากว่ามันมันค่อนข้างหลักพันขึ้นนะคะ แต่ว่าใช้แล้วไม่ถูกกับหน้าเรานะ แต่บางคนก็ใช้แล้วดีนะ ตัวนี้พี่สาวให้มาแล้วเป็นสีที่ใช้แล้วสีเข้ม เป็นเบอร์ที่เข้มกับสีผิวเรา คือพี่เราเขาจะสีเข้มกับผิวเราไง แล้วเขาคือเขาใช้แล้วเขาไม่ชอบ เราก็เลยแบบเสียดายไงเขาไม่ชอบก็เลยเอามาใช้ อย่าง อย่างวันไหนถ้าใช้แบบอย่างคูชชั่นเมื่อกี้เนี่ยมันขาวกว่ากว่ากว่าหน้าเราใช่ไหมเราก็เอาสีเข้มเบรกเข้าไปมันจะได้แบบลดความขาวลง เราก็เลยเอามาใช้เอง แต่เราจะบอกว่าเราไม่ชอบเพราะว่าเวลาที่แบบเหงื่อออกอะตรงรูขุมขนเรามันจะมี มันจะมีแบบมันหน้ามันตรงรูขุมขนตรงกลางหน้าแล้วเวลาเหงื่อออกแล้วมันรู้สึกว่ามันเอ่อหน้ามันมันตรงนี้มัน drop อ่ะผิวมัน drop นะคะ ไม่รู้คนอื่นใช้แล้วเป็นไหมก็คือมันจะ drop ตรงเนี้ยตรงเนี้ยแล้วหน้ามันจะเยิ้มเยิ้มอ่ะเยิ้มมากๆเลย คงจะเป็นเพราะว่าเอ่อเป็นแป้งที่ผสมน้ำแร่เข้าไปนะคะเหมือนกับสกินแคร์เข้าไปอีกอันนึงนะซึ่งเราเป็นคนที่บำรุงหน้าดีอยู่แล้วไปใช้อย่างนี้มันก็เลยแบบไม่ถูกกับหน้าหรือเปล่าเราคิดเอาเองนะแต่เรารู้สึกว่าใช้แล้วแบบเหนอะหนาหน้าแล้วก็หนังหน้าเราชอบแบบแป้งอะไรที่มันแบบผ่องๆเนียนๆแล้วก็คือทาลงไปแล้วแบบเบาผิวมากกว่าแต่อันนี้ไม่ใช่คือไม่ไม่ตอบโจทย์เราคือไม่ชอบอะนะส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นที่สติกเกอร์ตาแบบสีใสๆอันนี้นะของ โอ บิล อันเนี้ยคือปกติเราใช้เราใช้สติกเกอร์ติดตาจะเป็นสีแบบถ้าไม่สีเนื้อก็จะเป็นแบบตาข่ายเนาะแต่อันเนี้ยซื้อมาใช้แล้วไม่ชอบเลยเป็นสีขาวๆใสๆคือใช้ไม่ถึงแบบติดไม่ถึง สองสาม ชั่วโมงไม่ถึงสองชั่วโมงเลยซ้ำมันหลุดนะคือตามันนิดนึงหลุดออกไปเลยแล้วก็ไม่ไม่ชอบเท่าไหร่แล้วติดลงไปแล้วแบบไม่เนียนน่ะโอเคผ่านไปแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอของโอเลเป็น ซี ซี ครีมของโอเลอันนี้ซื้อไซส์เล็กที่เซเว่นนะเรามีความรู้สึกว่าเขาโฆษณาเยอะเกินคือโอเวอร์อะโฆษณาแบบโอเวอร์มากนะเขาบอกว่าของเขาแบบเป็น ซี ซี ครีมที่แบบ ปกปิดดีแล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสแล้วก็ปกปิดรูขุมขนนะคะ แต่ว่าเราใช้แล้วไม่ได้ปกปิดรูขุมขนเลย แล้วก็ไม่ได้ทำให้กระจ่างใสไม่รู้สึกว่าใช้ลง ซี ซี ครีม แต่ที่ใช้แล้วรู้สึกเลยก็คือว่ามันมันมันเกินและที่สำคัญคือใส่น้ำหอมเยอะ พอใส่น้ำหอมเยอะโดนจมูกนี่เหม็นมากปวดหัวเวียนหัวเลยไม่ชอบเท่าไหร่นะ ที่สำคัญคือมันเกิน นะ แล้วอันต่อมาที่ไม่ชอบเลยก็จะเป็นที่เขียนคิ้วของเธอ ตัวนี้ซื้อมาสองอันเนื่องจากว่าเราเคยใช้สูตรน้ำของเธออะที่มันเป็นเนื้อเจลอันนั้นทนมากๆทนน้ำคือเล่นน้ำสงกรานต์ได้ แต่พอซื้อดินสอเขียนเขียนคิ้วอันนี้มาแบบไม่ชอบเลย ก็คือมันไม่ค่อยติดมีแปรงเป็นหัวตัดลักษณะอย่างนี้เป็นแบบออโต้นะ คือเกลี่ยยากและที่สำคัญคือไม่ทนนะคะ คือเหงื่อคือคิ้วมันจะเป็นที่แบบมันมันบริเวณเนี้ยมันจะมันคือแบบหน้ามันนิดนึงมันหลุดออกแล้วและที่สำคัญเกลี่ยยากที่สำคัญคือเกลี่ยไปเกลี่ยมาเป็นก้อนก็เลยเออไม่ชอบเท่าไหร่นะแต่ที่ซื้อมาคือเขาแบบในในกล่องเขาจะเคลมว่าของเขาอะทนน้ำเราก็ไว้ใจเนาะเคยใช้ของเขาอันดีอันนั้นอะอันที่เป็นเนื้อเจลอะดี แต่ว่าพอมาใช้แบบดินสอแล้วไม่ดีเลยไม่ชอบ อีกอันนึงก็จะเป็นลิป Butter Gloss ของ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะ ตัวนี้มีสี แต่เราเราไม่ชอบ คือเป็นสีประมาณนี้แหละ แต่อันนี้วันนี้ไม่ได้ใช้นะ คือเราไม่ชอบ คือผมเราจะอยู่ประมาณนี้เวลาโดนโดนลมพัดเงี้ย มันจะติดปากแล้วมันก็เวลาแบบอย่างเงี้ย มันจะลากเป็นเส้นเหมือนแมว เราก็เลยไม่ชอบเท่าไหร่นะ ก็เลยไม่ไม่จะไม่ซื้อใช้ต่อไอเนี่ย เอ่อ อันต่อมาเลยก็จะเป็น ลิป ของ Number seven อันนี้พี่สาวให้มา เราว่าสีมันเป็นมันหมุนขึ้นอย่างเงี้ยนะ เราว่าสีมันออกแบบเป็นผู้ใหญ่นิดนึง แล้วก็มันเป็นลิปชายเนาะ เหมือนกับลิปบำรุงมากกว่า ไม่ค่อยติดเลยไม่ค่อยชอบเนาะไม่มันอาจจะเหมาะสำหรับคนแต่งหน้าอ่อนๆ บางๆ มาก แต่เราไม่ชอบ ตัวนี้ก็จะเป็น ดับเบิลยู เซเว่น เหมือนกันที่ร้านโบ๊ทนะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อมันเป็น gift set เวลาช่วงปีใหม่อะ Number seven เขาจะทำแบบเป็นกล่องของขวัญใช่ไหมอันนี้พี่สาวซื้อให้ เราจะบอกว่าอันเนี้ยเป็น Number seven Love อันนี้น่าจะเป็นตัว test เนาะอันเล็กๆเนาะ Lovely Lustre for Glossy Natural Volume นะคะ ก็จะเป็นตัวที่แบบ คือไม่ชอบเพราะว่าแบบ เวลาแบบหน้ามันหรือว่าตามันนิดนึงแบบไหลบนไหลล่างเลยก็เลยแบบไม่ชอบนะ มันแพนด้าประมาณนั้น ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นมาสคาร่า base มาสคาร่า primer ของ Beauty Booth เอ่อ Beauty Cottage นะคะ ตัวนี้มันเป็นมาสคาร่าสีขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันจะลงตัวนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงมาสคาร่าสีดำ แต่เรารู้สึกว่า มันคือถ้าลงไปแล้วไปลงมาสคาร่าสีดำเนี่ย มันเกาะกันเป็นก้อนแล้วมันก็เหมือนกับทิ่มอ่ะ ขนตาเราจะทิ่มลงมาแล้วมันแบบเหมือนกับเพิ่มขั้นตอนการแต่งหน้านะ <laughs> เราว่ามันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยโอนะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ไม่ชอบ อันต่อมาแล้วก็จะเป็น ตัวสุดท้ายแล้วเป็นของเทสเม่นะคะ ตัวนี้เป็นเราไปเวิร์กช็อปกับเขามาเนาะ เราก็พูดกับ คนในเพจนะคะแฟนเพจว่าเออเดี๋ยวคือเขาเคว่าเขาบอกว่าของเขานี่นะ เอ่อตัวนี้ล็อกผมตรงได้เจ็ดวันนะคะ ก็ไปเวิร์กช็อปมาตอนแรกเราก็ดีใจเออมีอะไรที่ทำให้แบบขี้เกียจจะมาทำผมบ่อยๆเนี่ยคือล็อกผมแบบสระผมแล้วก็ยังแบบผมตรงเหมือนเดิม คือเราเป็นคนที่ผมหยักศกแล้วชี้ฟูเส้นเล็ก คือเป็นผมที่แบบจัดทรงยากมากๆนะคะ ตอนเช้าๆเราก็รีบเนาะคือเราก็ไปเวิร์กช็อปกับเขามาไปเรียนรู้นะคะ ก็ปรากฏว่าก็คือแบบมันไม่ได้ทำรีวิวให้ เพราะว่ามันใช้แล้วมันไม่เห็นผลนะมันไม่รู้สึกว่าเออมันล็อกผมได้จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่ว่ามันก็มีข้อดีอยู่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง มันจะมียาสระผมของเขาด้วยนะ แต่ยาสระผมของเขาก็แบบใช้แล้วเราก็ไม่รู้สึกว่าเออ หนักหัวหรือว่าแบบ มันมันช่วยลดผมชี้ฟู ถ้าใช้ควบคู่กับตัวนี้นะคะ คือเราใช้แล้วไม่เป็นรังแค เราเป็นคนที่มีรังแคได้ค่อนข้างง่าย แล้วบ้านเรามันร้อนไง แต่ใช้เทสเม่แล้วไม่เป็นรังแค คือถูกถูกกันเอาจะบอกว่าถูก <laughs> ถูกกับหนังหัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นลดปัญหาผมชี้ฟูเป็น conditioner นั่นแหละ ตัวนี้คือดีนะ ตอนแรกๆสระเออเป็นนวดนวดไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่าเออผมมันหนักๆนะ แต่พอล้างออกผมผิวแบบจัดทรงง่ายมากๆ คือที่เราไม่ชอบคือแพ็กเกจของเขา เขาจะเป็นอย่างนี้นะ ยาสระผมเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นขวดอย่างนี้แต่เป็นขวดสีแดงนะ อันนี้เป็นขวดสีขาวคือ conditioner คือเวลาใช้มันก็เปิดเทอย่างนี้นะ ซึ่งจะบอกว่า conditioner ของเขามันเข้มข้นมากๆ คือจะบอกให้มันมันบีบไม่ค่อยออก ซึ่งตอนเช้าๆเราชอบสระผมตอนเช้าไง มันรีบอ่ะ มันบีบไม่ค่อยออก คือถ้ามันเป็นแบบออกแบบใหม่ให้มันเป็นแบบกระปุกแบบล้วง หรือว่าทำรูให้มันใหญ่ๆให้มันบีบง่ายหน่อยมันจะดีมากๆ ตัวนี้ก็ลดผมชี้ฟูได้ค่อนข้างดีนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะมาพูดถึงตัวนี้คือเป็นตัวสำคัญของเขานะที่เขาบอกว่าล็อกเอ้ยล็อกผมตรงได้เจ็ดวันนะคะ ตัวนี้ แต่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มันมันไม่ได้ล็อกผมได้จริงๆอ่ะก็เลยแบบไม่ไม่ได้ทำให้คนดูนะคะ แล้วก็ มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ย <laughs> คือใช้ตัวนี้อ้าว ใช้ตัวนี้ก่อนนะ ทีละช่อก็ได้ใครไปลองทำดูก็ได้นะเอ่อเทสเม่เขาใช้ในวงการแบบว่านางแบบนางเอ่อดาราอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็บนรันเวย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือ มันข้อดีถ้าจะถามว่ามันมีข้อดีไหมมันก็ดีค่ะ ตรงที่ว่า เอ่อ ครั้งต่อไปเราสระผมเงี้ยมันทำให้เราจัดแต่งทรงผมได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองลดปัญหาผมชี้ฟูได้จริงๆแต่ว่ามันบางทีเขาก็โฆษณาเกินจริงเนาะมันไม่ได้ล็อกผมได้จริงๆถึงเจ็ดวันขนาดนั้นโอเคคือเขาก็เคลมว่าของเขาแบบว่าสระผมแล้วก็ยังแบบว่าตรงได้เจ็ดวันซึ่งเราใช้แล้วมันไม่ได้ตรงขนาดนั้นไงโอเคก็ประมาณนั้นแหละก็เนาะวิดีโอนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะก็ไม่ได้ว่ามาว่าใครนะแต่ฉันใช้แล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะก็เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย